คนดูเยอะ ฝากกดติดตามช่องนี้ไว้ด้วยนะจ๊ะ และเดี๋ยวว่ากัน ติดตามช่องนี้ไว้ได้เลย ไม่ต้องไปเน้นทำบุญเยอะดิฉันเตือนนะคะว่า เก็บเงินไว้ support ดูแลคนใกล้ตัวบ้าง เก็บเงินไว้ดูแลไว้ support คนใกล้ตัวเราบ้างหรือแม้แต่เพื่อตัวเองบ้าง เก็บเงินไว้เพื่ออนาคตของตัวเองบ้าง นะ อนาคตเราอะเราต้องพึ่งพาตัวเรานะ หยอดกระปุกไว้เพื่อตัวเองบ้าง ไอ้ไอ้กระปุกที่ทำกับวัดนั่นน่ะไอ้ที่เขาแจกแจกนั่นน่ะ เก็บไว้เพื่อตัวเองบ้างจ้ะ แก่ไปเจ็บป่วยไป ใครดูแลเราไม่มีใครดูแลเรานะ เราเดือดร้อนเรา ฉุกเฉินขาดแคลนไม่มีใครช่วยเหลือเรานะ ฉะนั้นทำบุญเพื่ออนาคตของตัวเองบ้างดิฉันอยากชวนให้ทุกคนน่ะ ทำบุญเพื่ออนาคตของตัวเองบ้าง การทำเพื่อคนอื่นดีไหมดีไม่ได้บอกว่าไม่ดีแบ่งบางส่วนแต่สิ่งที่เราต้องโฟกัสก่อนคือตัวเราอนาคตของเราที่เราต้องเก็บออมและวางแผนให้ดี และถ้าจะเผื่อแผ่ให้มองเห็นคนรอบตัวรอบข้างเราก่อนที่หนึ่ง เกี่ยวข้องกับตัวเรา เคยช่วยเหลือเกื้อกูลเราคนที่เราควรตอบแทนคือคนที่เคยมีซัมติงบางอย่างกับเรา อย่าไม่ใช่ว่านึกถึงแต่พระแต่ ใครที่แบบเราไม่ได้รู้จักมักคุ้นน่ะมันไม่ได้นะ บางคนน่ะโอ้พอนึกถึงบุญถึงทานนึกถึงแต่พระดังๆนึกถึงแต่พระดังๆนึกถึงแต่พระมีชื่อเสียงนึกถึงคนใกล้ตัวก่อน ที่เขาเคยช่วยเหลือเราผลักดันให้เรามาอยู่ในจุดนี้ได้ที่เรามีเงินมีทองได้ ช่วยเหลือเขาก่อน ถ้าจะให้ทานให้อะไร ไม่จำเป็นว่าต้องไปนึกถึงแต่แต่พระที่มีชื่อเสียงดังๆอย่างเดียว เกิดมาสี่สิบสี่ปีเพิ่งจะเก็ตเพราะคุณแพรรี่เลยเก็ตเรื่องอะไรคะ ดิฉันคิดแบบนี้นะทุกวันนี้ดิฉันก็ทำบุญกับตัวเองตลอด ทำบุญเก็บออมเพื่ออนาคตเรา ในวันข้างหน้าเราไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้นบ้างเวลาเราเดือดร้อนใครช่วยเหลือเกื้อกูลเราหายากค่ะ ดิฉันถือหลักมงคลเลย หลักของทิศแปดมีอะไรบ้างทิศหกมีอะไรบ้างไม่ใช่ทิศแปดทิศหก มีอะไรบ้าง พ่อแม่บิดามารดา อะไรก็ว่าไปนู่นนี่นั่น ตามหลักทิศหกอะ ที่เราแบบ ต้องเกื้อกูลช่วยเหลือ คนใกล้ตัวเราช่วยเหลือก่อน ตามความเหมาะสม ใช่ อืม ทำบุญให้ตัวเรารักตัวเอง ใช่ บางคนโอ้ยตัวเองยังไม่ได้แบบ ตัวเองก็จะไม่ได้อยู่ในฐานะที่ไปจะไปช่วยคนอื่นหรอก แต่ก็โอ้โห อันคืออะไร สแตมป์เหรอ สแตมป์เหรอ อ่ะเดี๋ยวทุกคนขอสแตมป์ดีกว่า ทุกคนแป๊บหนึ่งนะ แก้ไขก่อน อันนี้น่าจะไม่สำเร็จ เอาสแตมป์ดีกว่า สแตมป์สักกี่ดวงดี สองร้อยเก้าสิบเก้าแล้วกัน อ่ะทุกคนใครใจดีส่งสแตมป์ให้ได้นะ เห็นคนแบบเออสแตมป์มันน่ารักดี เออสแตมป์สแตมป์ ขอสแตมป์หน่อยค่ะ ทุกคนขอสแตมป์หน่อย ใครมีสแตมป์ของคุณพี่หมูสเต็กค่ะ อืม ไอ้นั่นพิมพ์ไม่ได้แล้ว ไอ้คนเมื่อกี้ที่ว่าดิฉันเหมือนทิศอลงกตอ่ะ ดิฉันส่งเข้าหลุมไปแล้ว ดิฉันส่งเข้าหลุมไปแล้ว หลุมลึกมากขึ้นไม่ได้ ขึ้นไม่ได้ค่ะ ช่องดิฉันถ้าลงหลุมแล้วหลุมลึกมาก ขึ้นมายากมาก ไปอยู่ในหลุม ไปอยู่ในหลุมค่ะ เข้าไปในหลุม เออ ส่งลงหลุม มันบอกว่าดิฉันขอของขวัญเหมือนทิศอลงกต มันบอกว่าดิฉันขอของขวัญเหมือนทิศอลงกต มันบอกว่าอย่างนี้ ดิฉันก็เลยบอกว่าเปล่าค่ะ จะบอกมาเหมือนได้ไง กูไม่ได้ขอของขวัญเพื่อคนเป็นเอดส์ กูขอของขวัญเพื่อตัวกูเอง มึงก็ต้องตื่นก่อน มึงก็ต้องตื่นก่อน พี่บุ๋มขอบคุณค่ะ เออ มึงก็ต้องตื่นก่อน ขออนุญาตติดตามขอบคุณค่ะ ขอบคุณ กดติดตามได้เลยนะคะ สองพัน คน เดี๋ยวจะไปนอนแล้วเหมือนกัน พรุ่งนี้ตื่นมาจะกินก๋วยเตี๋ยว พรุ่งนี้แม่จะกินก๋วยเตี๋ยวให้ พรุ่งนี้แม่จะทำก๋วยเตี๋ยวให้ อยู่บ้านกินข้าวฝีมือแม่ทุกวัน พรุ่งนี้กินก๋วยเตี๋ยว ปลาย อยากให้ทำรายการจับพระหม้อรีดกับหมอปลา โอ้ไม่ทำแล้วค่ะ สึกออกมาก็ยังนับถือเหมือนเดิมขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณค่ะ อันนี้ใครทำไมหน้าเหมือนคนฝรั่ง แพรรี่น่ารักขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่ละออนะคะ ขอบคุณพี่ละออนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณสำหรับสแตมป์ทุกดวงนะคะ อืม ส่งได้รอบโลกเลยเนี่ย สแตมป์ที่ทุกคนส่งให้ อืม ฝากกดติดตามครีเอเตอร์ไลน์ด้วยค่ะ เดี๋ยวจะไปนอนละ พรุ่งนี้ค่อยเจอกันใหม่เดี๋ยวพรุ่งนี้บ่ายตอนบ่ายๆมานั่งไลน์เล่นอะไรเล่น เสียงแปลกๆไม่ใช่ดิฉันดิฉันทำเสียงแบบเบาๆดิฉันทำเสียงแบบนุ่มๆเบาๆไปงั้นแหละเพราะว่ามันดึกแล้ว แม่นอนแล้วแม่นอนแล้วค่ะมันดึกแล้ว ถึงอยู่ในห้องนอนก็เดี๋ยวไปอยู่บ้านใหม่ก่อนเดี๋ยวอยู่บ้านใหม่ก่อนดิฉันอยู่คนละโซนเลย ดิฉันจะไปอยู่ห้องแบบ ดิฉันจะไปอยู่ห้องอะไรนะ จะไปอยู่ห้อง พี่แพรรี่ติดแฟนไหมก็ไม่เชิงติดอะค่ะ ไม่ได้ติด ไม่ได้ติดตอนนี้ก็ไม่ได้อยู่ด้วยกันแต่เข้าใจกัน แล้วว่าเรามีภาระมีหน้าที่ ก็คบกันมาแล้วมันก็มันก็มีบทเรียนมีอะไรอะค่ะเราก็ต้องให้หนึ่งเราเป็นแฟนกันก็จริงแต่เราก็ต้องให้ความเป็นส่วนตัว ระหว่างกันด้วยแล้วก็โตแล้วก็ต้องเข้าใจ มันไม่ใช่แบบความรักแบบเด็กน้อยแล้วอะมันไม่ใช่ฟีลแบบว่าต้องแบบคอหลับคาสายอะไรเงี้ยมันไม่ใช่ มันไม่ใช่มันแบบโตโตแล้วเราโตโตกันแล้ว มันเป็นความรักแบบคนโตแล้วอะ ขอแค่เราแบบ เออต่อให้เราไม่ได้อยู่ด้วยกันก็แค่แบบว่าเออให้รู้ว่าเออเรายังอยู่ในสถานะเราเป็นแฟนกัน ก็แค่อย่านอกใจกันอย่านอกลู่นอกทางอะไรอย่างนี้ มีโอกาสก็ทักหากันคุยกันบ้างอะไรกันบ้างแค่นี้ก็พอแล้วค่ะ แล้วก็หาเวลาถ้ามีเวลา ตรงกันเหมาะสมอะไรอย่างนี้ก็เจอกันนัดเจอกันอะไรกัน มาอยู่ด้วยกันบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยค่ะมันก็ มันก็แบบนี้ แบบนี้แหละดีไปได้เรื่อยๆ ไปได้เรื่อยๆ ไปได้เรื่อยๆเราก็ทำงาน นอกจาก part ของชีวิตคู่ดิฉันก็ไม่ได้คิดอะไรเรื่องอื่นเลยตอนนี้ไม่ได้คิดเรื่องอื่นเลย ก็แค่ทำงานอยู่บ้านทำงาน พยายามเก็บตังค์สร้างบ้าน ดูแลครอบครัวแค่นั้นเอง แค่นั้นเองดิฉันเป็นคนไม่เที่ยวนะคะทุกคน ดิฉันเป็นคนไม่เที่ยวเลย ดิฉันไม่ชอบเที่ยวเพราะว่าดิฉันไม่ได้เคยเที่ยวมาตั้งแต่เป็นวัยรุ่นไง ตั้งแต่เป็นวัยรุ่นเข้าใจไหมเราบวชตั้งแต่เด็กมันก็จะดีอันนี้เราก็ได้มาจากความเป็นพระเหมือนกันนะคือเราไม่เที่ยว ไม่เที่ยว มันก็ดีพอเราไม่เที่ยวปุ๊บโอกาสที่เราจะไปแบบ แบบหลุดรั่วมันก็ไม่มีใช่ไหม แต่ถ้าเราเที่ยวอ่ะจะลำบากแล้วเพราะว่าการไปเที่ยวไปดื่มไปอะไรเราก็จะไปเจอคนเจออะไรบางทีมันก็แบบ น้ำเมาเข้าปากแล้วมันก็แบบ ใช่ปะล่ะ ไม่อยากค่ะเพราะรู้สึกว่าเป็นความสิ้นเปลืองและมันไม่มีสาระแก่นสารหนึ่งทำงานเหนื่อยแล้ว สองกลางคืนแต่ถ้าไปเที่ยวในเชิงที่ว่าสมมติว่าถ้าไปเที่ยวกลางคืนนะฟังเพลงอะไรเงี้ยโอเคได้ไปหาอะไรกิน อย่างเงี้ยได้อย่างเงี้ยได้ค่ะแต่ถ้าไปดื่มไปดิ้งไม่เอา ไม่เอาเพราะรู้สึกว่ามันไม่ไม่มีประโยชน์กับหนึ่งสุขภาพก็ไม่ดี เป็นข้อเสียกับสุขภาพสุขภาพก็ไม่ดี เสียทรัพย์เสียสุขภาพไม่เอา ไม่เอาค่ะ แต่ถ้าไปเที่ยวแบบชอบชอบ feeling แบบชอบฟังเพลงนะ ในร้านอาหารนะชอบเพราะว่าเคยไปตอนอยู่กรุงเทพแบบไปนั่ง ไปนั่งทานข้าวที่ร้านอะไรว่าเตา ร้านอะไรวะ ที่มันอยู่ตรงเลียบด่วนอะตรงข้ามกับเลียบด่วนอะ ไปฟังดนตรีชอบไปนั่งกินกินอาหารแล้วก็ฟังเพลงชอบ feeling แบบนี้ได้ค่ะฟังเพลงเออตะวันแดง ดิฉันไปตะวันแดงนะดิฉันไปเที่ยวตะวันแดงนะเห็นแบบเนี้ย <laughs> แต่ไม่ดื่มนะแต่ไม่ดื่มแต่ไปฟังฟังดนตรีสดนักร้องเสียงดีมากชอบชอบ feeling แบบเนี้ย ชอบ feeling แบบนี้ เออเออนั่นแหละใช่ค่ะไปฟัง แต่ไม่ได้ไม่ได้มีปัญหากับใครที่เขาดื่มนะชีวิตใครชีวิตมันมันมันไม่ไม่ได้เกี่ยวกัน แล้วก็ไม่ได้บอกว่าคนดื่มคือคนไม่ดีไม่ใช่ก็ต้องแยกแยะก่อนมันคนละเรื่องกัน ไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตของใครของมันมันไม่เกี่ยวกัน การหาความสุขความสำราญ เป็นเรื่องของใครของมันเป็นเรื่องของใครของมันขอแค่ว่า เราทำแบบนั้นแล้วเป็นแบบนั้นแล้วไม่ไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้ใครก็พอ เช่นเมาแล้วไม่ทะเลาะวิวาทกับใครไม่ไปต่อยตีกับใครก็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 พอเมาแล้วไม่ขับรถชนใครก็พอก็ไม่เดือดร้อนใคร เข้าใจไหมมันก็ไม่ใช่เรื่องผิดเข้าใจปะ เออ เมาแล้วคุมสติได้เมาแล้วกลับบ้านนอน ไม่เดือดร้อนใคร ก็ไม่ใช่ความผิด ใช่ปะล่ะ เออ เข้าใจไหม แค่นั้นเออเดี๋ยวจะหาว่ามีปัญหากับคนดื่มไม่มี <laughs> ตับใครตับมันค่ะ ตับใครตับมันอุ้ยขอบคุณนะคะ ขอบคุณคุณเฟิร์นเฟิร์นอะไรเนี่ยเฟิร์นคิส ขอบคุณนะคะคนติดตามเยอะมาก คนติดตามเยอะมากขอบคุณนะคะเอาเป้าหมายสำเร็จแล้วเนี่ย เป้าหมายสำเร็จแล้วเนี่ยอยากให้ลงหรือยัง อยากให้ลงหรือยังคะ <laughs> รักษาสุขภาพนะคะเออ หล่อนไม่ต้องมาบอกว่ายังหรอกตาคนดีหล่อนไม่เคยส่งของขวัญให้ฉันเลยตาคนดี ไม่เคยส่งของขวัญให้ฉันเลยจ้ะอืมทำงานแล้วเพื่อนร่วมงานเอางานที่เรา ไปเอาหน้าเราควรทำยังไงดีด่ามันสิ ด่ามันเลย งานเราก็ด่ามันสิ เออ จะไปยอมเพื่อ จะไปยอมเพื่อ มีปากต้องปกป้องตัวเองค่ะอันนี้ดิฉันถือหลักอันนี้เลยนะ เรามีปากเราต้องปกป้องตัวเองค่ะ มีปากต้องพูดปกป้องตัวเองค่ะ ถ้าเราไม่ปกป้องตัวเองไม่มีใครปกป้องเรานะ วันนี้หยุดยาวยาวๆไป แนะนำทำยังไงถึงหน้าใสใช้ฟิลเตอร์ค่ะฟิลเตอร์ TikTok เลือกเอาเลยหน้าใสฉ่ำปรับเนียนได้อะไรได้เพิ่มแสงเลยค่ะ นะคะ TikTok เนี่ยวิถี วิถี TikTok ค่ะ <laughs> วิถีแห่ง TikTok วิถี TikTok ค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณเยี่ยมสุดๆขอบคุณค่ะวิถีแห่ง TikTok อืม ขอบคุณสำหรับโล่นะคะอุ้ยพี่คนนี้ส่งของเยอะ ขอบคุณสำหรับโล่นะคะขอบคุณค่ะ ดีจ้าดีค่ะทุกคน ดีค่ะ ทุกคนไม่ง่วงกันเลยเหรอ ทุกคนทำไมไม่ง่วงกันล่ะ นอนดึกเหรอ อย่าเอาความเหงามาลงที่ฉันนะทุกคนเหงากันอยู่ใช่ไหม อยากทำให้พี่แพรรี่ลงแข่งมิดเวิร์อันนี้ต้องตื่นก่อนนะคะ เออขนาดที่ดาสารตายายยังไม่กล้าจะไปจะไปมิดเวิร์ต้องตื่นก่อนค่ะ สภาพอืมสวดทรงองค์เอวอะไรก็ไม่มีสักอย่าง นะคะไม่กล้าประกวดค่ะ ไม่กล้าประกวดค่ะ คนประกวดนางงามนี่ต้องแบบต้องใจกว้างนะเพราะว่าคุณโดนวิจารณ์แน่นอนถ้าไม่สวยอย่าขึ้นเวทีค่ะ ถ้าขึ้นเวทีแล้วต้องยอมให้คนแบบ ต้องยอมให้คนวิจารณ์ได้นะ <laughs> ดิฉันว่าดิฉันเหมาะกับเวทีอะไรวะ นางสาวขวัญใจเชียงใหม่อ่ะดิฉันน่าจะไปได้อยู่ <laughs> เดี๋ยวสักปีดิฉันจะไปประกวด อะไรนะเขามีอะไรนะเขาเรียกอะไรนะ ดิฉันว่าดิฉันดิฉันเหมาะกับเวทีนั้น ไลฟ์ขายของตอนไหนบ้าง เอ่อรอพรุ่งนี้นะคะพี่รอพรุ่งนี้ ใช่ถ้า ถ้าผมยาวหน้ามันจะหวานโดยอัตโนมัติค่ะ เออนางสาวเชียงใหม่ในดวงใจน่าไปอยู่เดี๋ยวสักปีก่อนจะไป เล่าเรื่องแพทองธารหน่อยไปไปเล่าเขาทำไมคะเขาโดนศาลตัดสินไปแล้ว เขาโดนศาลตัดสินไปแล้วค่ะเขาโดนศาลตัดสินไปแล้วจะไปเล่าถึงเขาทำไม เขาโดนศาลตัดสินไปแล้วไม่ต้องไปเล่าถึงเขาแล้วค่ะ <laughs> ไม่ต้องไปรอไม่ต้องไปทวงด้วยเงินดิจิตอลนะมึงไม่ได้กันแล้ว อืม ไม่เงินไม่ได้ละเงินหนึ่งหมื่นบาทกินแห้วไปก่อน รอรัฐบาลใหม่แล้วกันไม่รู้ว่าใครจะได้มา รอรัฐบาลใหม่อยู่ เออลุ้นนายกคนใหม่ก่อนไม่รู้ว่าใครจะได้นะคะเดี๋ยวรอดูรอลุ้น คุณไพวันปลอดภัยไหมเถอะทำไมถึงจะไม่ปลอดภัยแล้วคุณพินขอบคุณนะคะ เนี่ยขอบคุณสำหรับสแตมนะคะใครใจดีส่งสแตมมาแล้วกัน เดี๋ยวได้สแตมนี้จะไปนอนแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวได้สแตมเต็มนี้ไปนอนแล้วนะคะทุกคน ไปนอนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันใหม่ เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันใหม่นะจ๊ะทุกคนส่งสแตมมาก่อนไปก่อนนอนสักคนละดวงสองดวง สักคนละดวงสองดวงนะคะ เราเสียภาษีทุกปีแต่ไม่ได้อะไรเลย เศร้าเนาะ เศร้านะบางทีชีวิตก็เศร้า ทาครีมเนี่ยค่ะครีมอันนี้เนี่ย แพงมากเลย อืมเออหนึ่งหมื่นหายแล้วหายวับไปกับตา อยากให้มาคุยแบบนี้บ่อยๆจะพยายามแล้วกันนะคะ จะพยายามแล้วกันอยู่ดีๆวันนี้มาแบบมาโทนนี้ยังไงไม่รู้ปกติดิฉันขี้เกียจนะ ปกติดิฉันขี้เกียจนะ ปกติตอนหลังเนี่ยจะไม่ค่อยแบบเนี่ยอันนี้ครั้งครั้งแรกในรอบ เป็นเดือนหลายเดือนนะเนี่ยที่แบบมานั่งแบบ ปกติไม่ได้ไลฟ์แบบดึกอย่างนี้มานานแล้วขี้เกียจบางทีก็เหนื่อยก็นอนดูคลิปดูหนังดูอะไรไปบ้างแล้วก็แบบง่วงแล้วก็นอน แต่วันนี้แบบขายของด้วยไงแล้วก็แบบเออคนช่วยซื้อของดี คนช่วยซื้อของดีค่ะคุณโชคดีมากเลยนะมีคนคนช่วยกดตะกร้าดีค่ะ ก็เลยแบบเออเลยยาวเลย ขายของไปด้วยคุยไปด้วยอะไรไปด้วยเออไม่ได้ไลฟ์ดึกนานแล้วค่ะเนี่ยเนี่ยออกจากวงการพีคงพีเคมานานมานานมากแล้วด้วยเหมือนกัน อืม ปกติแต่ก่อนโอ้ไลฟ์แบบ ตีสองตีสองแต่ก่อน อืม แต่รู้ตัวแล้วว่าง่วงแล้วเดี๋ยวจะไปแล้วทุกคนฝากกดติดตามช่องนี้นะคะดิฉันจะไปแล้วดิฉันง่วงแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะคะขอบคุณค่ะหนูฟังพี่เหมือนมีพลังบวก ขอบคุณทุกคนที่ช่วยอุดหนุนทุเรียนทอดนะคะขอบคุณทุกคนที่ช่วยอุดหนุนทุเรียนทอดและขอบคุณทุกคนที่ช่วยส่งของขวัญให้นะคะขอบคุณทุกคนที่ช่วยกดติดตามนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันใหม่กดติดตามช่องหรือยังอ่ะให้เวลา สองนาทีในการกดติดตามช่องนี้ให้หน่อยค่ะ ให้เวลาสองนาทีในการกดติดตามช่องนี้ค่ะจะไปแล้วเด้อ ฝันดีค่ะฝันดีทุกคนค่ะฝันดีทุกคนเช่นกันค่ะ ฝันดีทุกคนเช่นกันค่ะ กดติดตามช่องนี้ให้หน่อยค่ะ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ท่านจะไปแล้วค่ะ ไปแล้วค่ะขอบคุณค่ะบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายทุกคนบ๊ายบายนอนหลับฝันดีนอนหลับฝันดีนะคะบ๊ายบายค่ะ